กลับเข้าสู่เกมจารชนกับด่าน
ชิงตัวประกันครับ
ชิงตัวประกัน
เริ่มเลยนะครับย้ำกติกานิดนึงก่อนดีกว่านะครับสี่คำปริศนาจากสบู่ฮาร์โมนีสื่อสารเป็นโค้ดลับได้สามครั้งครั้งละพยางค์เดียว
ค่ะ ค่ะ
เกินกว่านั้นไม่ได้ถ้าไม่ได้ภายในสามโค้ดลับแล้วก็เละครับ
เละกลับบ้านไปเลยแพ้ไปเลย
อ่าเริ่มต้นที่คุณโก้และคุณพลอยครับ
โอ้
อ่าใจหนุ่มครับ
อ่าคุณก็หนึ่งสองสามสี่ค่ะ
ไปครับ
สองค่ะ เบอร์สองค่ะ
สมุนวันที่สองค่ะ วันนี้เราจะประเดิมด้วยคำว่ายากหรือง่าย
โอ้
อ่าฮะ
โห
อ่าฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บจนทนไม่ได้ ถ้าโดนน้ำแทงอาจตายถ้าสามข้อไม่ได้ อาจจะโดนน้ำแทง
โทษนะครับพี่โก้ครับ ต้องอายุมากกว่าผมอยู่แล้ว โค้ดลับที่หนึ่งคือ
หุง
หุง
หุงสื่อถึงอะไรได้บ้างห้าวินาทีเริ่มครับ
หม้อหุงข้าวอ่ะข้าว
มีคำว่าข้าวครับ
ข้าวข้าวข้าวต้ม
เร็ว
ข้าว
เยอะ
ข้าวเหนียว
ข้าวถูกแล้วแต่ข้าวอะไร
อ่าไอ้หุงเนี่ยสื่อถึงคำคำนี้นะครับและในคำคำนี้มีคำว่าข้าวด้วย
โค้ดลับที่สองคือ
ผี
ผี
มีคำว่าข้าวแล้ว
อ่ามีคำว่าข้าวด้วยห้าวินาทีเริ่มครับ
ข้าวสาร
มีคำว่าข้าวสารเลย
ข้าวสาร
ผีข้าวสาร
ข้าวสารอะไร
ข้าวสารไอ้
เกิดมายังไม่เคยเจอผีข้าวสารเหมือนกันผีข้าวสาร ผีข้าวสารหน้าตาเป็น
มันเป็นผีอยู่แถวถนนข้าวสารหรือเปล่าครับ
โอ้โหอาจจะ
คุณโก้ลุ้นมากเลยนะครับ แต่ไม่พูดอะไรนะครับ ใบครับ อีกโค้ดลับหนึ่งนะครับโค้ดลับที่สามคือ
กลัว
กลัว
หุงผีกลัว
หุง
นะครับมีคำว่าข้าวสารเลยนะครับอะไรข้าวสารหรือข้าวสารอะไรไม่รู้ไม่ได้โค้ดลับนี้คะแนนไม่ได้คุณโก้เละห้าวินาทีเริ่มครับ
ต่อข้าวสาร
ไม่ใช่ครับ
เอ่อข้าวข้าวสาร
มีคำว่าข้าวสารครับ
ข้าวสารข้าวสารเปียก
โอ้ไม่รู้จริงๆคุณฟ้ารู้ไหมฟ้ารู้ไหม
พลอย มันต้องแบบ
รู้ไหมครับ
คำตอบที่ถูกคือข้าวสารเสกนะคะเป็นการนำเขาเป็นความเชื่อนะคะว่าเป็นการนำเอาข้าวสารมาปลุกเสกลงคาถาอาคมและเชื่อว่าจะเป็นของขลังสามารถใช้ปราบผีได้อันนี้เป็นความเชื่อนะคะ
อันนี้คือตอบถูกใช่ไหมครับ
ข้าวสารเสกไม่ถูกช่วยคุณโก้ไม่สำเร็จ
ครับผม
รู้สึกผิดมากรู้สึกผิดมากเลย
ไม่เขาบอกว่า
เอาไปส่งนะครับ
ไป ก็แค่ตัดใจให้ลืมเท่านั้น ก็ให้มันแล้วแล้วไป
รอบนี้นะคะ น้องโก้กับน้องพลอยก็เลยรับไปเต็มๆศูนย์คะแนน
ไม่มีเลย
กลับมาอีกหนึ่งทีมครับเครื่องสำอางเอลเฟ่และศูนย์ศูนย์หนึ่งโทรทั่วโลกนะครับคุณฟ้าหรือคุณหญิงจะเข้าไปเป็นตัวประกันก่อนครับ
ใครครับ
ไอพี่ฟ้า
ใคร
ฟ้าเข้าไป
อ่า
คุณฟ้าครับ
คนนี้ คนนี้ต้องเบาๆนิดนึง
นี่ก็สลับ
เดี๋ยวพิธีกรว่า
เบาๆดีแล้ว อะไรเนี่ย
คุณหญิงเลือกคำปริศนาครับเหลือสบู่ฮาร์โมนีหนึ่ง
เราไม่ว่าใครแล้ว
สามและสี่ครับ
สาม
เลือกฮาร์โมนีที่สามตรึนตรึนจะยากกว่าข้าวสารเสกหรือเปล่านะคะ
สาม
บางทีเด็กสมัยนี้จะไม่ค่อยรู้
ครับ
ก็
โอ้โห
โอ้โหหมายความว่า
ง่าย
มั้ง
ใบสองคำก็รู้แหละ
โอ้ย
ง่าย
อัลลาลาลาโทษนะครับโทษนะครับ บอกกี่ครั้งนะตีสามตีสี่อย่าโทรไปหาพี่ แม่พี่ว่า
แม่หรือเมีย
เออกันกัน โค้ดลับที่หนึ่งคือ
ใส่
ใส่
โทษนะครับ
ใส่
ใส่ครับใส่
ใส่ไปไหนใส่อะไร
ใส่
เกี่ยวกับใส่ ห้าวินาทีเริ่มครับ
เสื้อกางเกงรองเท้ากระเป๋าผ้าตุ้มหูแหวนหมวกนาฬิกาอะไรตุ้มหูอะไรอะไรใส่ใส่
โอ้ ถือว่าเป็นคนพูดเร็วจริงๆข้อมูลเยอะมากถูกต้อง
ดีมากพยายามพูดออกมาเยอะๆแต่ที่พูดมาไม่เกี่ยวเลยครับ
ใส่ ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวกับใส่ที่ว่าเลย
ฟังให้ดีครับน้องหญิงโค้ดลับที่สองคือ
พืช
ใส่
ใส่พืชอ่าไอ้ที่พูดมาตะกี้นี้ไม่เกี่ยวเลยห้าวินาทีเริ่มครับ
พืช
ปุ๋ยน้ำ
ปุ๋ยถูกต้อง
ปุ๋ยค่ะคำตอบที่ถูกต้องเนี่ยนะคะเอาไว้ใส่พืชใส่ต้นไม้ใส่ดินต่างๆเพื่อให้เจริญงอกงามขึ้นมาปุ๋ยนี่แหละถูกต้องรับไปคุณฟ้าคุณหญิงสองคะแนน
ใช่แล้ว อือฮึ
ขอบคุณค่ะ
แต่ไม่เป็นไรนะครับสำหรับทีมแรกคุณโก้และคุณพลอยยังมีโอกาสครับเพราะว่าสองคำปริศนาสุดท้ายนี่คะแนนจะเป็นสองเท่าครับมีหกสี่แล้วก็สอง
ค่ะสองเท่า
ครับ
อ้าวคราวนี้เป็นของน้องพลอยต้องเข้าไปเป็นตัวประ
ก็หน้าตาแปลกจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวผมไปส่งน้องผมครับจะตามกันไปติด
ตะกี้ถึงบอกไงว่าคุณโก้ไปไหนมา
ก็ไปไหน
คุณโก้เลือกคำปริศนาครับฮาร์โมนีหนึ่งหรือสี่ครับ
ๆหนึ่งครับ
ครับ
หนึ่งกรันกรัน โอ้ ง่ายเหลือเกินง่ายง่ายกว่าข้าวสารเสก
ง่ายครับ
พยายามช่วยออกมาให้ได้ไวๆจะได้คะแนนเยอะๆ
โทษนะครับน้องพลอยครับนั่นแน่ อ๋อคุณนุ่นสบายดีไหมครับ ไม่พูดไม่จานั่นนะ งั้นใบเลยครับโค้ดลับที่หนึ่งคือ
ดู
ดูครับ
โทษนะครับ
ดู
ดู
ดูสื่อถึงอะไรบ้างอืม เขาบอกได้เยอะมากๆแต่ดูได้เยอะหรือเปล่าไม่รู้ห้าวินาทีเริ่มครับ
ดวงตาหนังหมอดูเอ่อ
เยอะๆครับ
โอ้
บอดตาบอด
ยังค่อนข้างงง
ดูอ่ะคนลับที่สองครับ
โค้ดลับที่สอง อย่าทำตาหวานดิกลัว โค้ดลับที่สองคือ
หยาม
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 โอ้
ดูหยามเขาบอกให้ดูแล้วก็หยามด้วยห้าวินาทีเริ่มครับ
ดูถูกยิง
ไม่มีคำว่าดูไม่มีคำว่าดู
ยโส
ไม่มีครับ
มอง
พูดเยอะครับ
เออข้อนี้กับสื่อยากแฮะ
อือฮึนะครับ
กลับสื่อยากดูไงอ่ะ
โค้ดลับสุดท้ายนี้นะครับถ้าไม่ได้นะครับเละคุณพลอยเละตกรอบเลยทั้งคู่นะครับเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งคะแนนเขามีเป็นทุนอยู่แล้วสองคะแนนนะครับ บอกไว้นิดนึงว่าง่ายมาก
โค้ดลับที่สามคือ
เมือง
เมือง
ดูหยามเมือง น้องพลอยเขาน้องจริงๆน้องพลอยเขาบอกคำตอบมาทุกโค้ดลับเลยนะดูหยามเมืองไม่ได้โค้ดลับนี้นะครับน้องพลอยเละตกรอบเลย ห้าวินาทีเริ่มครับ
กรุงเทพประเทศไทย
นั่นแหละนั่นแหละ
ผู้ว่าเอ่อเมืองหลวง
คำนี้นะคะเมื่อกี้บอกคุณเอิร์ธว่ามันทำท่าจะง่ายแต่จริงๆมันใบ้ยากคำตอบคือ
ใบยาก
ยิ้มค่ะ ยิ้มเมืองสยามไงแต่หยามอ่ะมาบอกสยามก็ไม่ได้
เมื่อกี้น้องพลอยทั้งใบทั้งทำท่าทาง
เออ
ดูนี่ไงดูดูเหมือนกับดูฉันน่ะดูฉันน่ะ
มาถึงเขาแบบดูแล้ว
ไม่เป็นไรครับเป็นเพื่อนกัน
เออนะคะ ก็เลยข้อนี้นะคะก็เลยรับไปศูนย์คะแนนนะคะไม่ผ่านข้อนี้ช่วยน้องพลอยไม่สำเร็จเช่นเดียวกัน
เราก็ดูก็ดวงตาเลยใช้ตาดูกัน
เออเออพอดูคำแรกเนี่ยงง
หยามเริ่มงงนะหยามนึกว่าเหยียดหยาม
ไม่แล้วมีดวงตามีดูหมอ
นึกว่าเหยียดหยามดูถูกเหยียดหยามนึกว่าอย่างนั้น
เจ้าชอมาลีดึกดื่นป่านนี้เจ้ายังไม่กลับจะนอนก็นอนไม่หลับจึงตาต่อตากับใครต่อใคร เจ้าชอมาลีดึกดื่นป่านนี้เจ้ายังไม่กลับจะนอนก็นอนไม่หล บตาต่อตากับใครต่อใคร เจ้าชอมาลี
ทำง่ายเนอะแต่ว่าสื่อสารยากนิดนึง
คำว่ายิ้มเนี่ยง่ายมากแต่สื่อสารยากอย่างที่ว่าจริงๆนะคะอ้าวไม่เป็นไรนะคะ ผ่าน
ครับผมสังเกตได้นะครับคุณโก้เข้าไปออกมาเป็นใครก็ไม่รู้น้องพลอยเข้าไปออกมาเป็นยายเลยครับ
น้องโก้กับน้องพลอยก็ เลอะ อ่ะยังไงก็ตามต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านน้องโก้แล้วก็น้องพลอยค่ะขอบคุณค่ะ
นี้มีทั้งหมด สิบสอง แผ่นป้ายนะครับใน
ค่ะ
สิบสอง แผ่นป้ายจะมีจากแพน สิบ แผ่นป้ายและเอเลี่ยน สอง แผ่นป้าย
ค่ะ
เจอแพนเมื่อไหร่สะสมเลย หนึ่ง แผ่นป้ายทอง หนึ่ง บาท
อืม
เจอเอเลี่ยนเมื่อไหร่หยุดทันทีครับ
เริ่มเลยค่ะขอให้โชคดี
อ้าวขอให้โชคดีสะสมทองไปเยอะๆแผ่นป้ายแรกที่ไหนดีครับ เทนเนตตรามือที่หนึ่งครับ
ก็ต้องตรามือที่หนึ่งค่ะ
แพนหรือไม่
เอส วัน แพนการ์ดอันนี้เปื้อนยากมากเลยทีเดียว
ครับอ้าวถัดไปครับบาทที่สอง
อารอนค่ะ
แพนหรือไม่
โอ้ ต้องหยุดเลย อย่างรวดเร็วไหนมาดูสิคะว่าเรโซน่าค่ะ
อ้าวนะครับดูว่าที่เหลืออยู่ตรงไหน
แพน เอส วัน แพนการ์ดเปื้อนยากค่ะข้าวเกรียบกุ้ง
ข้าวเกรียบกุ้งซีมิลันครับ
แพน พี เอส Junior ค่ะ
เครื่องครัวสเตนเลสสตีลตรานกนางนวลครับ
ตรานกนางนวลค่ะ
โอ้เอเลี่ยน
โอ้อยู่นี่นะคะตัวที่สองเอเลี่ยนสลิมหนองโพค่ะ
สบู่สมุนไพรดอกบัวคู่ครับ
แพน เอส วัน แพนการ์ดเปื้อนยากค่ะนี้
ขนมทอดกรอบตากไก่ย่าง
ไก่ย่าง พี เอส Junior ค่ะ
วีคเอนทัวร์ครับ นี่เหลือเกิน
แพนพี เอส Junior
เบียร์สิงห์เบียร์ไทย
แพน เอส วัน แพนการ์ดเปื้อนยากและ
อายิโนะทาการะครับ
แพนแพน พี เอส Junior ค่ะและสุดท้าย
เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์
แพนเมเจอร์ซีนิเพล็กซ์ค่ะ
เอ
เอส วัน แพนการ์ดเปื้อนยากโอ้น้อยไปนิดนึงค่ะ
อืม อ่าถือว่าสะสมไว้ก่อนได้ชัวร์ๆอยู่แล้ว
ค่ะหนึ่งบาท
ทอง